อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องครับ วะฮาบีดีหรือชั่ว มั่วหรือใช่ คือที่ตั้งหัวข้อแบบนี้ก็อันเนื่องมาจากว่า มันเป็นความสับสนนะครับหรือว่าเป็นข้อใส่ไคล้ ของสังคม ว่า พวกหนึ่งเขาก็บอกว่า เราเนี่ยไปตามเชคมุฮัมมัดบินอับดุลวะฮับ ตามทุกเรื่อง ไอเราก็บอกว่าเราไม่ได้ตาม แต่หลักการเผยแผ่ของท่านนั้น มันก็คือการเผยแผ่ไปยังกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ ความเข้าใจของเราบรรดาซอฮาบะห์บรรดาสลัฟซอและห์ ก็เหมือนกันทุกยุคทุกสมัยที่มีการเผยแผ่เรียกร้องกันไป และการเผยแผ่นั้น สลัฟเราเนี่ยอัลลุสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ เราจะไม่มีการกล่าวคำพูดของคนหนึ่งคนใด ให้ความสำคัญกับคนหนึ่งคนใดเกินกว่าหรือนำหน้าอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่ แต่มันฮัจญ์ของเรานั้น นั่นคือการเรียงร้อยด้วยกับการดะวะห์ อุซูลุดดะวะห์ หรือใน วิชาการมันจะมีหลักวิชาการหนึ่งนั่นคืออุซุสุลคิตอบะห์ ฐานในการเรียกร้องฐานในการเผยแผ่ ในข้อย่อยของวิชานี้มันก็จะมีการ หนึ่ง ผู้เผยแผ่นั้นจะต้องเรียงร้อย อัลกุรอานนำมาก่อน หะดีษนำมาก่อน และอธิบายด้วยกับคำพูดของเราบรรดาซอฮาบะห์บรรดาสลัฟซอและห์ แต่ถ้าคราใดก็แล้วแต่มีการอ้างอิง ในคำพูดของ บรรดาอุลามะบรรดากิบารุลอุลามะ ถ้าหากว่าคำพูดคำนั้น มันไม่เป็นการอิตติบะ คือกลับกลายไปเป็นการตักลีด หมายความว่า มันเป็นการลอกเลียน ไม่ได้ดูเลยว่าอัลกุรอานนั้นบอกเอาไว้อย่างไร ไม่ได้ดูเลยว่าหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นบอกเอาไว้แบบไหนอย่างไร เปิดฉากขึ้นมาก็เอาเช็คมาก่อนเนี่ยแบบเนี้ยไม่ได้ อย่างนี้ไม่ใช่หลักอุซูลุดดะวะห์ ไม่ใช่ เพราะหลักอุซูลุดดะวะห์นั่นคือจำเป็นที่จะต้องเอากุรอานมาก่อน และหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาก่อน พี่น้องครับ ข้อหาที่ มีการบอกกล่าว ในเรื่องราวของวะฮาบี แล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นการใส่ไข่ คือถ้าผมบอกว่าวะฮาบีให้พี่น้องเข้าใจว่าบริบทตรงนี้นะ เราไม่ได้เรียกร้องไปสู่ คนหรือเชคมูฮัมหมัดบินอับดุลวะฮาบไม่ใช่ แต่เราเรียกร้องไปสู่แนวทางที่ท่านนั้นได้เผยแผ่ เพราะว่าท่านเผยแผ่ไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไปยังแนวทางของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คืออันดับหนึ่ง เราอย่าไปเรียกร้องสู่คนนะพี่น้องไม่ใช่นะครับ แต่พวกอาชาอิเราะห์อย่างที่อาจารย์รอมฎอนบอกนั่นเขาเรียกร้องไปสู่คน และผมก็ไม่ยินดีด้วยนะถ้าสมมติว่ามีนักวิชาการคนหนึ่งคนใดของเราเนี่ยเรียกร้องไปสู่คน ไม่ยินดีด้วยนะครับ เพราะอุซูลุดดะวะห์มันไม่ใช่แบบนี้ อุซูลุดดะวะห์ท่านจะต้องเรียกร้องไปสู่อัลกุรอานหะดีษความเข้าใจของซอฮาบะห์บรรดาซะลัฟซอเลห์ บรรดากิบารุลอุลามะที่เขาอธิบายและมันอิตติบะถูกต้องตามอัลกุรอาน หะดีษสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมความเข้าใจของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ นี่คือหลักอุซูลุดดะวะห์
ในวิทยาก็คือสร้าง
เพราะฉะนั้น
ของบวช
ข้อหาหนึ่งที่
ก็คือ เพราะว่า
บรรดาคณะใหม่ของพวกเราผมพูดตรงๆเลยแล้วกัน
ไม่ได้บวช
ที่จะต้องถูกกล่าวหาร่ำไป มันก็คืออย่างที่ผมได้อธิบายบอกกล่าวไปในงานรอมฎอนครั้งที่ผ่านมา ว่าพวกเราเนี่ยไม่ให้เกียรติกูโบบ้าง ไม่ให้เกียรติกับคนตายบ้าง ไม่ให้เกียรติกับคนที่ล่วงลับไปแล้วบ้าง ผมบอกว่าถ้าการให้เกียรติกับคนตายคือการที่จะต้องขอดุอากับคนตายไอ้อย่างนี้ท่านเข้าใจผิดนะ เพราะการขอดุอากับคนตายเนี่ยมันผิดมันไม่ถูกต้อง มันก็มีการชี้แจงกันเกิดขึ้น มีการ บอกว่าถ้าสถานการณ์หนึ่งที่ น้ำมันท่วม หรือว่ามันไม่มีที่ที่จะละหมาดจนกระทั่ง ต้องไปละหมาดในบริเวณของกูโบเนี่ยอย่างนี้ก็ว่าไปสิมันไม่ใช่ปัญหา แต่ต้องดูก่อนนะ ว่าสถานที่รอบๆนั้นมันมีพื้นที่ในการละหมาดหรือเปล่าถ้าละหมาด มันมีพื้นที่เอาไปละหมาดรอบๆนั้นอย่าไปละหมาดในกูโบ ถามว่าทำไมอะครับ ก็เพราะว่าคนที่เข้าไปละหมาดในกูโบน่ะ คนทุกวันนี้ชอบหาเหตุผลชอบอ้างเหตุผล แล้วมีการสอนให้พี่น้องใช้เหตุผล ถ้าหากว่าการไปละหมาดในกูโบของเขาเนี่ยนะมันอันเนื่องมาจากว่าน้ำมันท่วม มันไม่มีที่ละหมาดจนกระทั่งต้องไปละหมาดในกูโบ ไอ้อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ปัญหาหรอกก็มันไม่มีที่ละหมาดมันจะไปละหมาดตรงไหนอ่ะมันก็ต้องไปละหมาดในที่แห้งๆใครจะไปสุญูดบนน้ำเปียกๆอ่ะ ไม่ใช่นี่ครับ แต่เหตุผลของเขากอยะของเขาอ่ะ ที่เขาไปละหมาดในกูโบนะที่เราสัมผัสได้ในมุมมองของประเทศไทยเนี่ย และมุมมองของพวกซูฟีตอริกัตพวกวินเทจทั้งหลายเนี่ย เขาไปทำอะไรประเด็นมันอยู่ตรงนี้
เรียกว่า
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ สายเขียวสายเหลืองพวกสายวินเทจนะเขาไปทำอะไรกันประเด็นมันอยู่ตรงนี้นี่กอยะ ท่านมองไปสิว่ากอยะของเขานั้นคืออะไร มันหนีไม่พ้นหรอก ก็ดูสิครับว่าเขาทำอะไร พอเวลาเราไปพูดอย่างนี้ปั๊บ ใส่ร้าย ฮุกมตักฟีร พี่น้องก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า วะอันนัลมาซาจิดะลิลลาฮิฟะลาตัดอูมาอัลลอฮิอะฮะดะ แท้จริงมัสยิดต่างๆนั้นเป็นของอัลลอฮ์ พื้นที่สุญูด ในทุกๆที่นั้นเป็นของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผมนะพูดนานไม่ได้ มาพูดนานแล้วเสียงหายไอ ตั้งแต่เข้ารอมฎอนมาจนกระทั่งถึงทุกวันเนี่ยเป็นแบบนี้ตลอดเลย ฝากพี่น้องขอดุอาด้วย อัลลอฮ์บอกต่อไปฟะลาตัดอูมาอัลลอฮิอะฮะดะ และพวกเจ้านั้นอย่าได้วิงวอนขอต่อคนหนึ่งคนใดเคียงคู่กับอัลลอฮ์ อย่าไปตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ ที่ต้องขอต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประเด็นมันอยู่แค่นี้แหละครับ ว่าไอการที่พี่น้องของเรานะผมไม่ได้ตักฟีดว่าเขาเป็นกาเฟรไม่ใช่ ก็ดูสิว่าที่เขาเข้าไปในกูโบมีพวงมาลัยไปสุญูดเขาไปทำอะไรประเด็นมันอยู่ตรงนี้กอยะนะกอยะ กอยะแปลว่าอะไรอ่ะเป้าหมายในการเข้าไปในกูโบของเขาน่ะคืออะไร นี่ก็จะมาดูเหตุผลว่าเขาไม่มีที่ละหมาดจารย์ชวัน ไม่มีที่ละหมาดก็เลยต้องไปละหมาดในกูโบ และตกลงว่าที่เขาเข้าไปในกูโบน่ะไปละหมาดในกูโบไปสู่อยู่ในกูโบตกลงเขาไปทำอะไร กอยะของเขาน่ะคืออะไร
เรื่องดี
อัลลอฮ์บอก กุลอินนามาอัดอูร็อบบีวะลาอุชริกุบิฮิอะฮัดะ มุฮัมมัดจงกล่าว ว่าแท้จริงฉันวิงวอนขอต่อพระเจ้าของฉัน และฉันไม่เอาคนหนึ่งคนใดมาเป็นภาคีต่อพระองค์ เวลาขอต่ออัลลอฮ์แต่ถามนะพี่น้องว่าพอเวลาเข้าไปในกูโบนะไปขอต่อใคร บางว่าไปขอต่อใครอ่ะ เข้ามาในกูโบนะถ้าบางเข้ามาในกูโบนะเขาไปทำอะไร อ่านดุอาตัสบีฮ์ แคมปิ้งอะเฮียมิน ไปเชือดแพะไปเชือดไก่ในกูโบอะไปเชือดทำอะไร ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ นี่พี่เขาก็จะมันเขาดูคนดีก็เราก็มองดีเราไม่ได้ตำหนิใคร แต่ถ้าใครไปขอดุอาต่อกูโบนั่นนะทำชีริกเราพูดถึงใครอ่ะ ไม่ได้พูดถึงใครแต่ใครทำแบบนี้นั่นแหละเขาทำชีริก นี่คือจุดประสงค์ ทีนี้ เขาบอกแล้วว่าเขาเดาทาง ว่าอินชาอัลลอฮ์ยังไงก็ต้องพูดเรื่องลูกกูโบใช่ผมพูดแน่ พี่น้องครับ มีการอ้างอิงในตัวบทนู่นนี่นั่นนักฟิกสายมัซฮับ ว่าการลูบและจูบกูโบของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย บรรดาอุลามะได้ตำหนิ ว่าที่ตำหนิไม่ให้จูบกูโบเนี่ยเพราะเสียมารยาท ทดไว้ในใจนะหนึ่งเสียมารยาท สอง ไม่อนุญาตให้ตะวาฟกูโบนบี ไม่อนุญาตให้ตะวาฟกูโบนบีไม่ และก็น่าเกลียดในการจูบน่าเกลียดในการจูบกูโบการจูบกูโบเนี่ยน่าเกลียด การไปลูบกูโบเนี่ยน่าเกลียด มีการอ้างอิงนะ แล้วเขาก็บอกต่อไปว่าถ้าถึงเนื้อถึงตัวเนี่ย มันเป็นการไม่มีมารยาทหมายความว่าถ้าเราเข้าไปใกล้กูโบไปจูบไปลูบนั่นเสียมารยาท เสียมารยาท พี่น้องครับ การลูบและจูบกูโบนบีและวะลียุลลอฮ์ คำถามคือ ถ้าสมมุติว่าไปจูบแล้วเขาบอกว่ามันเสียมารยาทแสดงว่ามันต้องมีวิธีที่มีมารยาทถูกต้องไหมครับ มี อ้าวแซะอาจารย์อามีนเนี่ย ไปเยี่ยมกูโบนบีบ่อย ไปเยี่ยมกูโบนบีทำไงอ่ะ พอเวลาเดินผ่านอัสสลามุอะลัยกะยารอซูลัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกะยาอบาบักรอัสสลามุอะลัยกะยาอุมัรแค่นี้ นี่คือสุนนะห์ ไปก็ไปให้สลามกับท่านนบีสลามกับอบูบากัรสลามกับท่านอุมัร และยานะ ยาที่จะไปขอดุอาต่อ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่า เช่น ขอว่าโอท่านนบี โปรดขอ ฉันเนี่ยขอต่อท่าน ขอให้ฉันเนี่ยหายป่วยด้วยเถิดโอท่านนบี ปลดหนี้ให้กับฉันด้วยเถิด ไอ้ขอแบบนี้ขอต่อใครเนี่ยมึงเลย ปลดหนี้นะริสกีใครเป็นคนให้อัลลอฮ์ ให้หายป่วยนะเราขอดุอากันนะนบีบอกว่า คนทำซอดะกอเนี่ยนะเขาเรียกอะไรนะ อะไรนะ ซอดะกอเนี่ย
บริจาค
บริจาค ใครบริจาคนั่นเท่ากับว่าเป็นการเยียวยาผู้ป่วยอะไรตัวบทภาษาอาหรับว่าไงนะ
ดาวู
ดาวูมารดอกุมบิสซอดะกอ เกือบเสียท่าแล้วยามิน จงรักษาเยียวยาคนป่วยด้วยกับการทำซอดะกอ เนี่ยไอ้คำว่าเยียวยาตรงนี้ถามว่าใครเยียวยา ฮะบังแล ฉันบริจาคเนี่ยนะบังแลเยียวยาฉันด้วย บังแลบริจาคอาจารย์อามีนเยียวยาด้วยนะรักษาบังแลด้วยนะอ้าวอาจารย์อามีนเรียกบังแลมาเป่ากระหม่อม ถูกไหมแบบนี้ ไม่ใช่แต่ผู้เยียวยาชาฟีเนี่ยนั่นคือพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ใช่คนอื่นคนใดไม่ กรรมสิทธิ์ตรงนี้คือพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้น อย่าไปขอดุอาต่อท่านนบี จุดประสงค์คือตรงนี้ ต้องดูกอยาด้วยไอ้ที่เขาไปลูบไปจูบไปกอดไป คำเนี่ยเขาทำทำไมประเด็นคือเขาไปทำทำไมประเด็นมันอยู่ตรงนี้ เราก็หาคำตอบสิครับว่าพอเวลาที่เขาไปสุญูดหน้ากูโบนะอ้าวถามเขาสิว่าเขาไปทำทำไม เขาไปจูบกูโบนะไปหานบีแล้วไปลูบไปจูบไปคำไปยกมือขอดุอาหันหน้าเขาหากูโบนบีเขาทำทำไม ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ พี่น้องครับ การจูบและลูบกูโบท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ใช่สุนนะห์นะ ไม่ใช่สุนนะห์ แล้วก็มีคนแอบอ้างว่าอิหม่ามอามัด บอกว่า ลูบและจูบกูโบนบีได้ซึ่งพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายต้องบอกว่าเป็นสายรายงานที่แอบอ้างอิหม่ามอามัดบินฮันบัล
คือ
เขาบอกว่าไงอ่ะ
เขาก็มีด้วย
อันซอละอิบนีอิมามอะห์มัดกาละอาบี
ไม่มีวัน
รายงานจากซอละบุตรอิหม่ามอะห์มัดบอกว่า บิดาของข้าพเจ้าเนี่ยกล่าวว่า วะลายามัสซุลฮาอิดวะลายุกับบิลูฮู และเขาหมายถึงอิหม่ามอะห์มัดเนี่ยจะไม่ลูบกำแพงกูโบนบีและไม่จูบมัน ไม่ลูบและไม่จูบ ถามว่าทำไมไม่ลูบและไม่จูบอ่ะ มันน่าเกลียดอ่ะ ไม่มีมารยาท หรือยังไงกอยะมันคืออะไรเป้าหมายมันคืออะไร อิหม่ามนะวะวีรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านบอกเอาไว้ ในหนังสืออัลมัจมุอ์ชัรฮุลมุฮัซซับ ลายะจูซุอันยุตาฟะบิกับริฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะยุกเราะฮุอิลซากุลซุฮริวัลบะตนิบิจิดาริลกับริ ไม่อนุญาตให้ตอวาฟที่กุโบร์นบีห้ามตอวาฟ ไม่อนุญาต และมักรุฮ์น่าเกลียดที่จะแนบหลังหรือท้องกับรั้วกุโบ น่าเกลียดด้วย นะครับ น่าเกลียดด้วยที่จะลูบมันด้วยกับมือหรือจูบมัน ไม่ว่าจะเป็นลูบกุโบหรือจูบกุโบนบีน่าเกลียด ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยมารยาทในการเยี่ยมกูโบคือให้ห่างจากกูโบอย่าไปอยู่ใกล้ ดังเช่นที่เขาห่างจากท่านนบีเมื่อเขาอยู่ร่วมกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอนที่มีชีวิตอยู่อย่าไปอยู่ใกล้เยอะมันน่าเกลียด ที่ถูกต้องเนี่ยพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายพวกเขาได้เห็นพ้องบนมัน และอย่าได้หลงเชื่อกับบรรดาผู้ที่ขัดแย้งด้วยกับความถูกต้อง จากบรรดาคนอาวามและการปฏิบัติของพวกเขาดังกล่าว เพราะแท้จริงการตามและการปฏิบัตินั้นความจริงเนี่ยมันปรากฏด้วยกับหะดีษที่ซอฮีฮ์ต่างๆและบรรดาคำพูดของนักวิชาการและอย่าไปสนใจนะบรรดาสิ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นใหม่ของคนอาวามคนอื่นจากพวกเขาและบรรดาผู้ที่โง่เขลาในหมู่พวกเขา เขากำลังจะบอกว่าจริงอยู่ ไอ้ที่ว่าไปลูบกูโบนบีไปจูบกูโบนบีเนี่ยมันน่าเกลียดจริง ต้องมีมารยาทเหมือนอย่างกับที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมีชีวิตอยู่ตอนมีชีวิตอยู่นะเป็นยังไงให้เป็นแบบนั้นอย่าเข้าไปใกล้ชิดเยอะ ต่อมา เชคมุฮัมมัดจามาลุดดีนอัลกอซิมีบอก วะไลซะมินัสซุนนะติอันยามัสซัลจิดาระ การลูบรั้วกูโบนบีและการจูบมันนั้นไม่ใช่ส่วนหนึ่งจากอัสซุนนะห์ก็เห็นเหมือนกันแหละครับเขาก็เห็นเหมือนกับเราเนี่ยแหละ แต่ประเด็นคือเขาจะเห็นแค่นี้ไง เขาจะเห็นแค่นี้ แต่ไอเรานะเรามองไปถึงกอยะที่เขาห้ามบรรดาอิหม่ามเขาห้ามเนี่ยเพราะเขาตัดไฟตั้งแต่ต้นลม บางทีการไปจูบไปลูบไปค้ำเนี่ยไปลูบนู่นลูบนี่เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวมีละเดี๋ยวไปตัด ผ้ากะบะมา ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวไปตัดไอ้นู่นมาเดี๋ยวไปเอาไอ้นี่มาเดี๋ยวไปเอาหินตรงนั้นมาเดี๋ยวไปเอาหินตรงนู้นมาถามว่าเอามาเนี่ยเอามาทำอะไร เอามาเนี่ยเอามาทำอะไร มันก็จะเป็นสื่อนำไปสู่ชีริกไงอะครับ ฟะอินนัลมัสสะวัตตักบีลลิลมะชาฮิดอาดะตุนนศาราวัลยะฮูด แท้จริงการลูบและจูบสุสานนั้นคือประเพณีของยะฮูดและนอซอรอเนี่ยการจูบและการลูบเนี่ยมันเป็นประเพณีของนอซอรอ ประการต่อมา การลูบและจูบกุโบนบีนั้นเป็นบิดอะห์และเป็นประเพณีของคริสต์ ในหนังสืออัลมัจมุอะห์ วะกาลอัลอิมามอบุลฮัสซันมุฮัมมัดบินมัสรูกอัซซะฟารานี อิหม่ามอบูฮัสซันมุฮัมมัดบินมัสรูกอัซซะฟารานีบอกว่า วะลายัสตะลิมุลกับรและไม่มีการจับหรือลูบกุโบด้วยมือวะลายุกับบิลูฮูและไม่มีการจูบอย่า กาลวะอะลาฮาซามาฎัตอัสซุนนะห์ ท่านบอกว่าและสุนนะห์ได้ดำเนินมาบนการปฏิบัติดังกล่าวหมายความว่าการจับลูกกูโบและจูบมันตามที่ชาวบ้านหรือบุคคลทั่วไปกระทำในปัจจุบันเป็นอุตริกรรมเป็นบิดอะห์ อัลมุงการอด้วยเป็นบิดอะห์ที่น่ารังเกียจ หรือถูกปฏิเสธทางหลักชะรีอะห์หมายความว่าหลักชะรีอะห์น่ะมันไม่มี ยันบกีตะจันนุบุฟิอลิฮิ และก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงออกไปอย่าไปทำและต้องห้ามปรามผู้กระทำด้วยวายุนฮาฟาอิลูฮู ต้องห้ามปรามผู้กระทำด้วยถามว่าก็ดูสิว่าไอ้ที่เขาทำน่ะเขาทำทำไมเขาทำน่ะเขาทำไปเพื่ออะไร จูบกุโบอ๋อไม่มีอะไรหรอกอยากจูบ ลูบกุโบอ๋อไม่มีอะไรหรอกอยากลูบ อยากลูบตะวาบรอบกุโบไม่มีอะไรหรอกแค่อยากตะวาบ อย่างนั้นนะครับ ท่านก็ดูสิว่ากอยะของท่านของเขาที่พวกเขาทำกันนั้นมันคืออะไร นะ ต่อมา วะลายุสตะฮับบุอัตตะมัสซุฮุบิลฮาอิติลกับรอิบนุกุดามะห์บอกเอาไว้ ในอัลมุกนี และไม่ชอบไม่ส่งเสริมให้ลูบกำแพงหลุมกูโบนบี ไม่ วะลาตักบิลูฮูและไม่ส่งเสริมให้จูบมันไอ้คำว่าไม่ส่งเสริมน่ะเอาละเดี๋ยวจะบอกว่าเอ้าแล้วมันมีด้วยเหรอเว้นวรรคเอาไว้ไม่ส่งเสริมมันไม่ได้เด็ดขาดนี่ ก็เขาห้ามเพราะอะไรเขาตัดไฟตั้งแต่ต้นลม กอละอะห์มัดอิหม่ามอะห์มัดบอกว่าฉันไม่รู้จักสิ่งนี้ กอละอัลอัสรัม บอกว่าข้าพเจ้าเห็นนักวิชาการชาวเมืองมะดีนะห์พวกเขาไม่สัมผัสหลุมศพนบี พวกเขายืนข้างๆและกล่าวสลามแค่นั้นนี่แหละอย่างที่เราไปทำอุมเราะห์กันเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายวะลิอันนะตัคซีซัลกุบูรบิศศอลาติอินดะฮา และการเจาะจงละหมาดที่กุโบนั้นคล้ายคลึงกับการเทิดเกียรติบรรดารูปปั้นและการสุญูดแก่มัน และการแสดงตนให้ใกล้ชิดอิบาดะห์ต่อมัน และแท้จริงเราได้รับรายงานว่าจุดเริ่มต้นของการบูชาเนี่ยไอ้การเคารพรูปปั้นแบบเนี้ยคือการเทิดเกียรติบรรดาคนตายด้วยการปั้นรูปปั้นของพวกเขา ก็เขาให้เกียรติกับคนตายไงนะมันเลยมีรูปปั้นมันเลยมีสิ่งนั้นสิ่งนี้มีมากอม ไอการให้เกียรติพี่น้องก็ไปดูสินบีนะห้ามสร้างสิ่งที่อยู่เหนือกุโบร์นบีไม่อนุญาตห้ามสร้างห้ามทำนู่นทำนี่ห้ามทำมากอม เพราะท้ายที่สุดแล้วพอเวลาเราไปทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ปั๊บงอยะจุดประสงค์ที่เขาทำกันนะมันมี นั่นคือการเขาจะไปให้ความสำคัญกับกูโบ และท้ายที่สุดก็จะไปวิงวอนขอต่อวาลีกรมัตไงล่ะอย่างที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ย เยอะแยะเต็มไปหมดครับแถวนี้ก็มี ฝั่งนู้นก็มี ตรงข้ามเคหะ ต้องเข้าไปดู มีจริงๆก็ถามว่าที่เขาเข้าไปทำไปเอาไอ้พวงมาลัยแขวนไปบูชาไปทำเพื่ออะไร ก็มันเป็นชิริกไงล่ะ เดี๋ยวก็จะมีมาอีกแล้วนี่ไปหุกกลมพี่น้องมุสลิมไม่ได้หุกกลมแต่ถ้าใครทำนั่นแหละชิริก ใครไปสุญูดต่อกูโบไม่ว่าจะเป็นกูโบนบีหรือกูโบใครก็แล้วแต่ไปลูบไปจูบไปคำตะบัรรุก แล้วนำสิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นสื่อเพื่อที่จะขอกับคนตายขอต่อคนตายหนึ่งชิริก ใครก็ได้ ใครก็แล้วแต่ขอต่อคนตายเนี่ยชิริก ใครที่ไปหาคนตาย บอกกับคนตายว่ากีจ๋าโตจ๋าวะลีจ๋าขอต่ออัลลอฮ์ให้ฉันหน่อยนี่บิดอะห์ นี่บิดอะห์ เพราะฉะนั้นพวกเรานะมีหน้าที่ขอให้กับคนตายหมายความว่ายังไงถ้าเขาเป็นคนดี ขอดุอาให้กับเขา ไม่ใช่ขอจากเขา ขอจากเขามีสองอย่างถ้าขอกับเขาชิริกถ้าขอผ่านเขาคนตายเนี่ยบิดอะห์นี่เราพูดตามสิ่งที่มันเป็นงอยะที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ ไม่มีการฮุกกลมครับเพราะถ้าฮุกกลมไปแล้วเขาไม่ได้ทำมันจะกลับมาสู่เราสิและเราพูดเนี่ยเราพูดถึงใครเราพูดถึงสภาพ ว่าถ้ามีคนทำแบบนี้นะมันจะตกฮุกกลมนี้มีคนไปขอต่อคนตายมันจะตกฮุกกลมชิริก มีคนไปขอให้คนตายไปขอดุอาให้ต่ออัลลอฮ์ให้นี่ตกฮุกกลมบิดอะห์เราพูดถึงฮุกกลมไม่ได้ไปบอกว่าบางแลบางยีคนนี้บางยีคนนั้นไม่ เราไม่เคยทำแบบนั้น เพราะฉะนั้นก็ชี้แจงกันนะพี่น้อง แล้วผมก็จะพูดอยู่อย่างนี้แหละอินชาอัลลอฮ์และพูดต่อไป นะครับในเรื่องราวของชิริกอินชาอัลลอฮ์มีโอกาสเราคงได้ พูดกันอีกนะ